โอ้ยแดกสำบายไปอีกหลายมื้อ เฮ้ยผู้ใดเปิดไฟวะ โอ้ยแสบตา
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาขโมยเลือดที่คนอื่นบริจาคได้ไงนิสัยไม่ดี
โอ้ย แดกบ่ไป
มานี่เลยมานี่
แดกบ่ไปแดกบ่ไป
ตามมานี่เลย เป็นไงแดกเคยแต่ดูดคนอื่นวันนี้โดนสูบคืนสบายตัวดีไหมล่ะ การบริจาคเลือดถือเป็นการช่วยต่อชีวิตผู้อื่นนอกจากจะได้บุญแล้วที่สำคัญยังได้ถ่ายเลือดเก่าทำให้ร่างกายได้สร้างเลือดใหม่อีกด้วยนะครับ
โอ้ย เราสิเหลืออิหยังไปใส่ซกเล็กละบัดนี้
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
แมงกะพรุนถ้วยหลากสีนับแสนตัวผุดหาดพลอยแดงหาดมุกแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดลงเรือสำรวจ เกษตรกรตำบลเนินทรายเผยพร้อมทำเกษตรทฤษฎีใหม่ไปจนตายแม้ไม่มีในหลวงแล้ว จิตอาสาตั้งเต็นท์ย้อมสีเสื้อดำฟรีเพื่อพ่อประชาชนแห่นำเสื้อย้อมสีไม่ขาดสาย แมงกะพรุนถ้วยหลากสีนับแสนตัวผุดหาดพลอยแดงหาดมุกแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดลงเรือสำรวจด้านชาวประมงเตรียมเรือรับท่องเที่ยวส่วนททท.ตราดเร่งประชาสัมพันธ์เชิญชวนชมปรากฏการณ์ เวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หาดพลอยแดงหมู่ห้าตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดนายธนิตแสงวิสุทธิ์หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่หนึ่งนายประดิษฐ์คุ้มชนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกัดลงเรือสำรวจปรากฏการณ์แมงกะพรุนถ้วยหลากสี โดยคณะรองผู้ว่าได้ร่องเรือไปตามริมชายฝั่งพบว่าตลอดชายฝั่งมีแมงกะพรุนถ้วยลอยอยู่บริเวณผิวน้ำยาวกว่า สอง กิโลเมตร ซึ่งบางจุดพบมีแมงกระพรุนลอยอยู่เป็นกระจุกตัว ส่วนใหญ่แมงกระพรุนที่ลอยจะพบเป็นสีขาวมากกว่า ซึ่งสีฟ้า สีส้มและสีอื่นๆมีน้อย และตัวยังไม่ใหญ่มากนัก นอกจากนี้แมงกระพรุนเพิ่งจะเกิดได้เพียง สามถึงสี่ วันเท่านั้น หลังการสำรวจแล้วนายประธานสุรกิจบวรกล่าวว่าในปีนี้พบว่าตั้งแต่หาดมุกแก้วจนถึงหาดพลอยแดงมีแมงกระพรุนถ้วยหลากสีกว่าแสนตัวตั้งแต่สีฟ้าสีแดงสีส้มหลากสีเป็นจำนวนมากแต่ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นแมงกระพรุนอาจจะยังไม่มีสีมากนักซึ่งนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถเดินทางมาเยี่ยมชมได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะหมดไปพร้อมเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังอย่าไปสัมผัสแมงกะพรุนเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้
ครับก็วันนี้ผมมากับทางท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยสำนักงานตราดนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการ ศูนย์ประชารัฐ พิทักษ์ทะเล ตราด รวมทั้งกำนันตำบล แหลมกลัด นายกองค์การมหาส่วนตำบลแหลมกลัดนะฮะมาสำรวจ แมงกะพรุนหลากสีนะฮะในท้องที่ของตำบลแหลมกลัดตั้งแต่หาด มุกแก้วนะฮะเรื่อยมาจนถึงหาดพลอยแดง ก็มีจำนวนของ แมงกะพรุนเนี่ยนับไม่ถ้วนเลยนะฮะก็น่าจะเป็นแสนตัวนะฮะก็เชิญจะเชิญชวน ผู้สนใจมาท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะฮะแต่ก็มีข้อควรระวังคืออย่าไปสัมผัส ตัวแมงกะพรุน เนื่องจากว่าบางตัวอาจจะมีพิษนะฮะ ก็ดูด้วยสายตาก็น่าจะเพียงพอมีหลายสีนะฮะสีฟ้าสีแดงสีม่วงตอนนี้สีก็ยังไม่ยังไม่ไม่ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะเป็นช่วงฤดูแรกที่แมงกะพรุนมานะฮะ ก็จะมีเวลาให้ท่านได้ชมได้ชมประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนะนับแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ด้านนางสาววรรณประภาสุขสมบูรณ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดกล่าวว่าหลังการสำรวจพบว่าบริเวณหาดพลอยแดงเป็นจุดแรกที่มีแมงกระพรุนขึ้นมาบนผิวน้ำซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตราดจะเร่งประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทราบแต่อย่างไรก็ตามมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มได้ติดตามการเกิดของแมงกระพรุนถ้วยหลากสีตอนนี้ชาวประมงในพื้นที่ละแวกนี้ได้รวมตัวกันเพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยวโดยมีการจัดสถานที่เตรียมเรือประมงพร้อมชูชีพไปแล้วซึ่งล่าสุดมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดติดต่อมามากมายที่จะเดินทางมาชมแมงกระพรุนถ้วยหลากสีมีทั้งจังหวัดในภาคเหนือและนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครส่วนอัตราค่าบริการจะเก็บคนละหนึ่งร้อยบาทต่อคนเรือหนึ่งลำนั่งได้สี่คน เวลาชมแมงกระพรุนหนึ่งชั่วโมงต่อครั้งขณะที่เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการชมแมงกระพรุนคือ หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา
ก็ได้พาหลาย ๆ ท่านหลายหน่วยงานรวมทั้งสื่อมวลชนนะคะ ได้มาดูปรากฏการณ์แมงกะพรุนสีที่หาดพลอยแดงนะคะซึ่งตรงนี้เป็นที่แห่งเดียวในปีนี้ที่แมงกะพรุนสีขึ้นนะคะแล้วก็จากรูปภาพนี้ก็จะเห็นว่าขึ้นเยอะมากทีเดียว ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางททกับทาง หน่วยสื่อมวลชนทั้งหลายก็คงจะประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในบริเวณนี้ได้ทราบกัน แล้วก็ติดตามกันทุกปีส่วนนักท่องเที่ยวที่เป็นแฟนคลับนะคะของแมงกะพรุนสีนี้ก็มีนะคะเขาจะเฝ้าติดตามอยู่ทุกๆปีว่าจะขึ้นตอนไหนเขาก็จะมากันนะคะซึ่งในปีนี้ก็เนื่องจากว่าเรามีพายุต่อเนื่องกันหลายลูกจึงทำให้แมงกะพรุนสีนี้ไม่ค่อยจะมีสีมากสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีพอให้เห็นเป็นสีฟ้านะคะหรือสีเหลืองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขึ้นเยอะค่ะยืนยันว่าขึ้นเยอะนะคะมาดูได้ที่จังหวัดตราดที่หาดพลอยแดงนะคะที่หมู่เก้าเนี่ยค่ะ
เกษตรกรตำบลเนินทรายเผยพร้อมทำเกษตรทฤษฎีใหม่ไปจนตายแม้ไม่มีในหลวงแล้ว ที่สวนของนายรุ่งแนวพนาอายุ เจ็ดสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ สาม ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ซึ่งเป็นเกษตรกรรายแรกของจังหวัดตราดที่นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนปัจจุบันมีรายได้ทุกวัน นายรุ่งเปิดเผยว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่มีโครงการหลวงพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สามสิบ ไร่ได้ปลูกผักทำสวนไปตามปกติรายได้ไม่ค่อยมั่นคงมากนักจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดได้นำหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาแนะนำและถ่ายทอดความรู้ให้ซึ่งในช่วงแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจมากนักและเมื่อเวลาผ่านไปประกอบกับการศึกษาและการลงมือทำอย่างจริงจังก็สามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนนายรุ่งกล่าวต่อว่าวันนี้ไม่มีพ่อหลวงแล้วจะยังคงดำเนินตามรอยแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ต่อไปจนกว่าชีวิตจะหมดลมหายใจและจากนี้ครอบครัวจะเดินทางไปยังกรุงเทพมหานครเพื่อถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ลุงทำไมลุงลุงคิดทำ
ก็
เอ่อ
มัน เพราะเรามันไม่มีสวนอ่ะ
ครับ
แต่นี่มันมีที่แต่ไม่มีสวนก็เลยว่าเอ้า นาก็ ก็มีโครงการใหม่มาเอ้าเอาขุดสระขุดอะไรเอ้า <laughs> ก็ดี
อือฮึแล้วเป็นไงบ้างครับ จากเดิม
เนี่ยมันมีสระน้ำแล้วก็แล้ว สบายได้หมายมัน ไม่มีสระน้ำเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ขุดก็คนมันไม่พอใช้อ่ะ นี่ก็ขุดให้ใหญ่ มันเหลือ
แล้วการดำเนินชีวิตตามในหลวงนี่ ลุงทำยังไง
ดีอย่างนี้ก็ ทำหลายอย่างเนี่ย คิดอยู่อย่างเดียวว่ามีน้ำมีน้ำเป็นได้
ครับ
ให้น้ำพออย่างเดียวถ้าน้ำไม่พอมันมีมันมีปัญหาแน่ไม่ จะไม่ได้ รู้เนี่ยยังไงก็รู้เด็กเขาเขาจะไปกันเลยเนี่ยรู้ เขาจะไป หลังเทโวเนี่ยเขาอ่ะ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จิตอาสาตั้งเต็นท์ย้อมสีเสื้อดำฟรีเพื่อพ่อประชาชนแห่นำเสื้อย้อมสีไม่ขาดสายเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หน้าวัดชัยมงคล ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายประยูรสงวนรัก อายุ ห้าสิบสาม ปี พร้อมกับเพื่อนอีกสองคนตั้งเต็นท์ย้อมเสื้อสีดำฟรีทำความดีเพื่อพ่อ โดยมีประชาชนนำเสื้อสีต่างๆมาให้ย้อมจำนวนมากอย่างไม่ขาดสายท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตลอดเวลานายประยูรสงวนรักอายุ ห้าสิบสาม ปีเปิดเผยว่าได้รวมตัวกับเพื่อนสองคนรับย้อมผ้าเพื่อน้อมถวายในหลวงฟรีให้กับประชาชนที่ไม่มีเสื้อสีดำใส่เพื่อไว้อาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยจะรับย้อมผ้าเป็นเวลาสามวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
อ่ะครับ อันนี้คือพี่พี่พี่มาทำอะไรครับวันนี้
คือวันนี้เรา เอ่อเป็นภาคประชาชนนะครับ กับร่วมกับพี่ชาติแล้วก็ช่างห้วนนะครับ ร่วมกันรับย้อมผ้าเพื่อ น้อมถวาย นะครับ ก็เรียนเชิญนะท่านที่ มีเสื้อสีสี ที่ไม่มีเสื้อดำใส่นะครับ ก็เรียนเชิญมาเรารับบริการย้อมให้ฟรี อ่าตั้งแต่ แปดโมงเช้านะเป็นเวลาสามวันจนถึงอ่าห้าโมงเย็นนะครับ
ครับ
อ่าท่านที่ต้องการจะย้อมเสื้อเพื่อใส่ไว้ถวายความอาลัยกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรายินดีย้อมให้ฟรีทุกท่านนะครับ
ด้านนางสาวนิพาพรประมาณผลอายุ สี่สิบสอง ปี ประชาชนที่นำเสื้อมาย้อมสีกะว่าตนเองทราบข่าวจากสังคมออนไลน์ จึงนำเสื้อสีขาวจำนวน สาม ตัวมาย้อมเป็นสีดำ เพราะในช่วงนี้ราคาเสื้อสีดำแพงมาก
กิติชัยเขาเราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเราจะออกมาอะไรเงี้ยเห็นก็ตั้งค่ากันตั้งแต่กี่โมง
ครับ
ที่ดูตอนบ่ายอะเนาะ ก็เลยว่าซักเสื้อผ้าเก่าไว้ที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ
มันเป็นสีขาว แต่ว่ามันก็มันก็ออกเหลืองๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอ่าพี่ก็เลยจะเอามา ย้อมวันนี้เอามาแค่สามตัวเอามาลองดูก่อนแต่คิวเต็มรอพรุ่งนี้
อ๋อครับ
เพราะเสื้อผ้ามันก็แพงเนาะ
อ่า
พี่ซื้อตั้งแต่วันวันศุกร์เช้าเลยยังร้อยเก้าสิบอยู่เนาะเสื้อโปโลปกอ่ะพี่ซื้อไปได้หกตัว อ่าคือเตรียมให้ที่บ้านคนละสองตัวสองตัวอะไรเงี้ยแล้วพอมาดูอีกสองวันอ่ะมันขึ้นเป็นสามร้อยกว่า มันก็แพงพอสมควร